สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา honda MSX ครับผมไฟหน้าไม่ติดนะครับผม นี่ครับหลอดก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ทำไมถึงไม่ติดนะครับผม มาสตาร์ท ดูนะครับ นี่นะครับ เปิดไฟต่ำไฟสูงนะครับผม สัญลักษณ์ไม่ขึ้นนะครับผม หลอดไฟก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผม เกิดจากตัวนี้นะครับ นี่ ต้องผ่าสายดูนะครับ เพราะว่าเวลาเลี้ยวนะครับผม สายไฟนะครับ งอตัวนะครับผม งอไปงอมาทำให้สายสีเหลืองตัวนี้ขาดนะครับผมขาดหลุดออกจากด้านในนะครับผม นี่ วิธีแก้ปัญหาก็ โยงสายต่อกลับคืนเข้าเหมือนเดิมนะครับ สายสีเหลืองก็จะวิ่งขึ้นมาจากพวกแผ่นชาร์จนะครับผม มาหาสวิตช์ต่ำสูงตรงนี้นะครับผม แล้วก็กระจายไปที่ ไฟหน้านะครับผม ตอนนี้เราต่อเรียบร้อยแล้วมาสตาร์ทดูนะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ติดปกติแล้วนะครับ ก็แก้ปัญหาง่ายๆครับสำหรับไฟหน้าไม่ติด ถ้าเราเปลี่ยนหลอดแล้ว มันยัง ไม่สว่างไม่ติดเราก็มาดูที่สายสีเหลืองนะครับผม นี่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม